เดมเบเลตีท้ายครัว บาร์เซโลนาจุดชนวนข่าวลือ ชวนแข้งดังย้ายซบ เปแอสเช เดมเบเลตีท้ายครัว บาร์เซโลนาจุดชนวนข่าวลือ ชวนแข้งดังย้ายเสริมแกร่งแดนกลาง เปแอสเช วันที่ 27 มีนาคม 68 อุสมานเดมเบเลทำให้โลกโซเชียลร้อนระอุหลังโพสต์ภาพคู่กับกาบี้อดีตเพื่อนร่วมทีมบาร์เซโลนาท่ามกลางกระแสข่าวลือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมง PSG กำลังเล็งคว้าตัวมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ ต้นตอของเรื่องเกิดขึ้นเมื่อเดมเบเลเปลี่ยนภาพโปรไฟล์ในอินสตาแกรมเป็นภาพสมัยที่เขายังค้าแข้งกับบาร์เซโลนาโดยเป็นช่วงที่เขานั่งอยู่ข้างกาบี้ระหว่างการฝึกซ้อมทำให้เกิดการคาดเดากันไปต่างๆนานา เนื่องจากในเวลานี้ PSG ตกเป็นข่าวว่ากำลังพยายามดึงตัวกาบี้ไปร่วมทีมและเดมเบเลเองก็เป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทไม่กี่คนของกาบี้สมัยอยู่ที่คัมป์นูตามรายงานจากมูนโดเดพอร์ติโวการเคลื่อนไหวของเดมเบเลอาจไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของ PSG ในการเข้าถึงตัวกาบี้เนื่องจากสถานการณ์ในทีมบาร์เซโลนาเวลานี้อนาคตของกาบี้ยังไม่แน่นอนการมาของดานิโอโมและการเปลี่ยนแปลงแท็กติกอาจทำให้เขาไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงแหล่งข่าวจากสเปนระบุว่าหลุยส์เอนริเกชื่นชอบสไตล์การเล่นของกาบี้เป็นพิเศษ โดยก่อนหน้านี้เขาเคยให้โอกาสมิดฟิลด์รายนี้ลงสนามเป็นตัวจริงกับทีมชาติสเปนและตอนนี้กำลังกระตุ้นให้ PSG เร่งคว้าตัวกาบี้เข้าสู่ทีม เพราะเชื่อว่านักเตะรายนี้จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้แดนกลางของสโมสร อย่างไรก็ตามกาบี้ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองแต่เขาเคยออกมายืนยันว่าจะเล่นให้บาร์เซโลนาจนครบสัญญา 5 ปีและไม่ได้รู้สึกไม่พอใจแม้จะถูกลดบทบาทลงในระยะหลังอย่างไรก็ตามหากบอร์ดบริหารของบาร์เซโลนาตัดสินใจปล่อยตัวจริงดีนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้น แหล่งข่าวเผยว่าโจลาปอต้าเคยตั้งค่าตัวกาบี้ไว้ที่ 100 ล้านยูโร ซึ่งเป็นตัวเลขที่ PSG พร้อมจ่ายหากได้รับสัญญาณไฟเขียวจากบาร์ซ่า